ตาเจพาเล่น
สวัสดีนะครับ พบกับพี่เจพี่หยงนะครับ ถ้าใครชอบเกมเกี่ยวกับงานวัดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับนะ เดี๋ยวพี่เจกับพี่หยงจะพาไปเล่นเกมงานวัดต่างๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้นี่เราจะไปเล่นอะไรกันนะ
ปาไม่ปักค่ะ
ไปเล่นเกมปาไม่ปักนะครับโอเค
งานถนัดพี่เจ
เดี๋ยววันนี้ไปลองดูท่าต่างๆ หลายๆท่าดูวันนี้มีอยู่ตั้ง3ร้านแน่นะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นดูนะครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้างไปดูครับ
ไปเลยค่ะ
ครับ เฮ้ยเก็บกันหมดแล้ว
มันเหมือนแบบเห็นว่ามันย้อยไม่ได้จึงต้องแบบ หรือว่าเราจะเอาตูดมัน ตูดปลาก็ได้นะ แล้วแต่เราจะเอาที่เราถนัด
หยงถือ
ไม่ปักโฟมได้นะครับไม่ปักไม่ติดเลือกได้หนึ่งตัวจ้าดอกเดียว20จ้ะพี่จ๋า3 ดอก50 บาท ปา จัดไป นี่ตัวเอง
1 ดอก 20
ถือไม้ดิ จับที่ปลายนะ
3 ดอก50 4 ดอก60
ลองดิ กดลง ไม่มาก
แม่ค้าปลาได้ตัวไหนยังไงบ้าง
ได้ตัวใหญ่เลยค่ะลูกหนึ่ง20ได้ตัวใหญ่เลย
ได้นี่เลยเหรอ
ใช่เลยค่ะดอกเดียว เหลือแค่นี้แล้ว
ดอกเดียวได้ตัวนี้เลย
ถูกต้อง จัดไปค่ะ64 ดอกเลยจ้า
ครับ
ทำไมเวลาเรามั่วเราได้
ปายังไงก็ได้เหรอ
ระยะ3 เมตร
ปายังไงก็ได้อ่ะ
แม่ค้าปลาไงบ้างอ่ะ
ดูก่อนได้นะคะนี่วิธีการมาเนี่ยให้ลูกดอกมันโดนโฟมปั๊บ
โอ้โหปัง
ได้
โอ้
ไม่ปักได้
อ้วนชอบบัง
เดี๋ยวจะลองปลาตามแม่ค้า
ลูกกับตัว ให้ ใช่แต่หัวมันหนักมันจะติดง่ายนิดนึง เฮ้ยยังไม่หมุนยังไม่หมุนจ้าลูกจะได้ค่ะได้หมดเลยได้หมดเลยได้หมดเลยนี่ดูใหม่ปั๊บ
บอก
ดึงเอาเบาๆไปแรงๆได้ตัวใหญ่จ้าให้หมุนหน่อย
ดูเส้นได้นะได้ไหมเหยียบเส้นนะ
ให้ นั่นแหละข้อดีด้วยสะบัดข้อมือฮึบอุ้ย เกือบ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  ขอแรกกว่านี้หน่อยอ่ะพี่จ๋าลูกกับตัว แต่เย็นนะเล็งตรงไหนก็ได้ไม่ปักไม่ติดไม่ปักไม่ติด
โยนโบลิ่ง
เอาแล้วจ้าเริ่มแล้วมาแล้วเครื่องเริ่มร้อนแล้ว ได้แน่นอนได้แน่นอน เอาละไม่ได้เล่นนานใช่ไหมหยุดโควิดเหมือนกันใช่ไหม เปิดงาน แหมปอมีรถด้วย เลือกกับตัว นะคะทำใจตั้งแต่ซื้อแล้วพี่ อันนี้ได้หนึ่งตัวเลยจ้าเลือกเลย ที่มันไม่ปักปักปัก
เอาหยงไปเลือก เอาไหน
นี่ก็ได้แล้วลูกดูก่อนเปล่า โอ้โห
โอ้
หนึ่งตัว50 บาท ลูกละโอ้มีเพศสี่ลูกห้า
ก็ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับเอาโชว์หน่อย
ลูกละตัว
โอ้โห
50 พอ
เดี๋ยวมีร้านปลาแก้วเดี๋ยวลองไปปลาแก้วกันต่อดูนะครับ
ลูกละตัวนะครับ เดี๋ยวมา ให้ไปให้ไปให้ไป
นั่นดิ
ตัว
เขาจะให้เราปาไว้นะเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับ
ต้องใช้แรงเยอะหน่อย
อันนี้ปลาแก้วนะคะ
เห็นปะ โอ้โหหมุนนะลูก เขาบอก
อ๋อ
ผู้ชายยืนไหนอ่ะ
โอ้โห
นี้เหรอ
เหมือนแบบตั้งใจอ่ะ
โอเคอันนี้ถ้าปลาตก ได้อันนี้เลย อ๋อ
ได้ไปได้เลยแต่ละตัว
ถ้าปลาตกอันนึง ก็ได้ตัวใหญ่เลย
ไม่ปิดเสียงเฉย
ดังที่เลย
สี่ลูกเลย
เออ โอ้โห
อ๋อ
เราก็ปาไปแล้วเหรอ
พ่อค้าใจดี50 บาทให้4 ลูกเลย
วันสุดท้ายเขาปล่อย
ครับผม
นี่เอา
ของ
แล้วปล่อยของ
ตูดนี้ลองเอาตูดปาเรามือเอาจับ กด โอ้โห
ต้องให้ลูกมันสปินออกมาข้างนอกใช่ไหม
เออว่ะ
แต่ก็ไปเจอกันที่ควาย
หลบเขา นี่ข้างหลัง
โอเค อ่ะลองดูลองดู เยอะไปไหนเนี่ยเอาตัวนี้นะ
โทรศัพท์อยู่ไหน
เล่นนั้นนะไม่เอานะ
อัดเลยนะอัดเลย
ไม่ให้มันปัก
ตันว่าแล้วอ้วนเลยโดนล้อรถเขา ขอโทษเขาโดนขอโทษเขาโดนล้อ
ฮะ
โดนรถเขา
ได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว
ฮะได้แล้วเหรอ
ฮะ
ไม่บุบล็อก
อ๋อ
เอาเมื่อกี้ได้ด้วยเหรอ อ้าวได้ด้วยเหรอเมื่อกี้ อ้าว
ตกลงได้หนึ่งตัว
ไม่รู้
อันนี้ปลาอัดไปเลย
ลองปาแบบให้มันติดดิ
แต่ว่าเมื่อกี้ไปโดนรถ <laughs> รถลูกตา
เฮ้ยเคยเล่นที่ไหนมาก่อน เราเขาผ่านแล้วเรายังไม่ผ่านเลยเราไม่ผ่านอีก
ที่พี่เจปาเส้นด้านในนะคะแล้วถ้าเกิดได้เขาจะให้กระเถิบลงมาออกมาอีกเส้นหนึ่งนะคะ โอเคเส้นนั้นเนาะใช
ปาได้อยู่คนเดียว
่
เคยเล่นที่ไหนเนี่ย ไม่ว่า
น่ะ
อ่ะคุณนุ้ยลองบ้างดิ อยากรู้ว่าผ่านกี่คน3 คน
เอายัง
เออ
โอ้โหได้อยู่คนเดียว ดีนะไม่จ่ายตังค์
พลังช้าง
พี่จะหายไปข้างนึงแล้ว
อ่ะพอแล้วเดี๋ยวอีก2ลูกให้พี่หยงปาดีกว่าครับ
ใส่หลายครั้งแล้วต้อง ขุดเข้าไปแล้วต้องล็อกเลยถ้าไม่จะไล่หาย
มอง พี่เขาความเยอะ
นะ
เดี๋ยวให้พี่หยงปานะครับ
เจ ขาเจ ขาใช้ดอกละตัว
พี่เจได้ไป1ตัวแล้ว
ปลาไม่ถึงให้ปลาใหม่นะครับ
จริงๆอันนี้ปลานอกสูตรนะที่พี่เจปาครับ
ดอกละตัวดอกละตัวนะฮะ
แต่ว่าจริงๆปาแรงๆเนี่ยถ้าได้จุดจริงๆมันก็ได้เหมือนกันนะ
ดอกละ
ดูท่าได้
นะตาตุ๊กตา
เอายังระวังหน้านะ
ดูท่านี้ได้เลยนะเนี่ย
จะเชื่อได้ว่า โตคุณ
โอ้ยได้มากเลย เดี๋ยวใจเย็นก่อน สัมภาษณ์หน่อยเกิดอะไรขึ้น
นะครับ
โอเค
เอามาใส่กระเสร็จนะครับ
เอา warm อันนี้เอาจริงนะ
กูเห็นนั่งจอย ใช่ป่ะ มันเข้าเปล่า
เกือบโดนหัว เอาได้ตัวหนึ่ง
ไม่เคยนะเคย
อยากได้ที่นอนคิตตี้ได้ไหม
ไม่
ได้เอาที่นอนคิตตี้ก็ได้
นี่ดอกเดียว20 บาทดอกเดียว20 บาทเอาซาวเดียวนะไม่เอาหลายซาวนะ ไม่ไปไหน ลองมาก่อนเลย ดอกละหนึ่งตัวนะฮะ
โอ้โห
ไม่ติดให้
เย้ ได้มาแล้วนะครับ ก็จริงๆกะว่าจะไปเล่นอีก ปาไม่ปักอีก2ร้าน
เขาปิดแล้วค่ะ
แต่ ปิดแล้วนะครับพอดีงานนี้มันดึกไปหน่อยนะครับปิดละ นะถ้าใครอยากได้ก็ดูคลิปที่พี่เจทิ้งลิงก์ไว้นะครับนะสำหรับวันนี้พี่เจกับพี่หยงก็ไปก่อนนะครับอ้อและอย่าลืมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่เจพี่หยงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ตาเจพาเล่น